เราจะมีหนังสือเกี่ยวกับนิติมฟลปีหนึ่งแนะนำด้วยนะ รีวิวการอ่านหนังสือวันนี้หน่อย ทุกคนพักสมองจากการอ่านหนังสือมหาลัยนิติศาสตร์
มาเดินป่ากันครับ
วันนี้ก็คือวันสุดท้ายสิ้นสุดการอ่านนิติกรรมแล้วเราก็มาสอบ
อะไรเขาก็มองอยู่ข้างหน้าเต็มเลยนั่นแหละ
ทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับ Creamalisa วันนี้ทุกคนจะมีเพื่อนอ่านหนังสือ เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นเด็กนิติแบบเต็มตัวหนึ่งวัน เพราะว่า มันใกล้สอบแล้วทุกคนเราก็เลยแบบ จะไปอ่านหนังสือกันกับเพื่อนแล้วก็อันนี้สั่งน้ำมาด้วย แล้วก็เมื่อกี้ไปกินข้าวที่ตึกอีสองมานะทุกคนก็คืออร่อยมาก แล้วก็ มันมีชื่อเสียงเลื่องลือ ว่าตึกอีสองเนี่ยอาหารอร่อย เดี๋ยวเรากำลังจะ ข้ามเนินแล้วก็ ไปที่เนินนรกอีกรอบ แล้วก็ไปที่ e-learning space เพื่อที่จะไป อ่าน <laughs> มึงกูเหนื่อยมากเลยอ่ะ
กู กว่ากูจะได้อ่ะกูนั่งบนอ่ะ
เว้ย พูดกูบ่ได้ น้ำละลายแล้วยังไม่ได้กินเลย ปะเดินกัน
กูว่ามึงสด
<laughs> เหมือนคลิปพาทัวร์เลยทุกคน
ทำไมคนเยอะจัง
เดี๋ยวเราไป e-learning space กัน ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงสอบเขาก็มานั่นไง ใช่ปะใช่ ใช่ว่าใช่ เบลปะ นี่น่ารักว่ะแบกของมาให้ด้วยทุกคน
ถือทิวด้วยนะ
ที่ในตัวคิดนั่นน่ะ ประมวลสามเล่มได้นะ ของมันอีกอะไม่ใช่แค่ประมวลนะ มีนิติกรรมด้วย กำลังมาละ เจอแล้วทุกคนห้องสิบเจ็ด
มึงไม่พอเก้าอี้หรอ
ก่อนที่เราจะติวนะทุกคนเราก็เดินตามหาห้องกันมานะแสนนานทั้งขึ้นเนินลงห้วยกันเยอะแยะไปหมดแล้วเราก็ฟาดฟันจนได้ห้องนี้มาทุกคน แล้วเราจะมีหนังสือเกี่ยวกับนิติมฟลปีหนึ่งแนะนำด้วยนะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้คือหนังสือที่เราจะแนะนำอันนี้เป็นแพ่งและพาณิชย์ของคิด เราไม่มี เรามีประมวลเล่มแดงแล้วก็อันนี้เราจะมาติวนิติกรรมกัน แล้วก็นิติกรรม แล้วก็ประมวลเล่มแดง เนี้ยอาจจะใช้ได้แบบสี่ปีเลยนะ
เออ
เออ
อันนี้ต่างกันนะ อันนี้เอาปกออก อันนี้ไม่ได้เอาปกออก
ปกออกคือ
จบ
อ๋อ ใช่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 
มึงคิดไงมาเรียนนิติ ช่างมันเลย
ครูพี่ป่านนะคะกำลังจะจด
คุณช่อฉุน ฉุน
ชน ไม่แน่ใจ
แม่นแม่น
ไม่อันนี้ถูกต้องตามแบบ
อ๋อ
ที่เหมือนเป็นแบบถ้าสมมุติเหมือน อย่างถ้าเราไปทำหนังสืออะไรแบบเนี้ยถ้าเราไม่ทำตามแบบมันอะไรแบบเนี้ยก็จะเป็น
อ่า
อย่าอย่า
โมฆะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เก่งว่ะ
กินได้ปะ ไม่มึงเขาว่ามีแบบนี้ไงเขากูจดไง ยังไง ยังไงเย็ดยังไงเอ้ย
เย็ดเย็ดเย็ด
หนึ่งห้าห้าลวงเขียนแล้วเนาะ
เย็ดแล้วคิดมึงไปป่ะ
เขียนแล้ว
คิดเรามันจะตายแล้ว
ไหน
หนึ่งห้าหกสำคัญผิด
เนี่ย
หนึ่งห้าหก
เกิดมาถ้า
สำคัญผิด
เขียนแล้วห้าเจ็ดสำคัญผิดเขียนแล้วทำโดยสุจริต
สมมติเนี่ยตัวการซื้อขาย กับ
มึงจะเขียนทั้งมาตราเลยปะล่ะ
กูว่าไปท่องเถอะ
เพราะว่าไอ้กลช่อฉนเนี่ยมันมา สู้กันกับไอ้หนึ่ง
เออเออหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งคือเหตุจูงใจ
มึงเดี๋ยว เออถ้าจำอ่ะอันต้องจำ
ถ้าจะมาอาจจะบอกหูบะ
คนเดียว
แต่ถ้า ไม่อย่างเชื่อเขาเปิดพอได้เนาะ
ก็คือหนึ่งหกศูนย์จะเชื่อมกับหนึ่งห้าเก้า
มาเข้าใจแล้ว
ใช่ มึงหนึ่งหกหนึ่งเหตุจูงใจ
อุ้ยไอ้เขาไม่เคยพอเลยค่ะแล้วกู ก็ไม่ได้สิ อืม
หนึ่งหกสองจงใจนิ่ง
แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะ
ทุกคนนี่ป่ามี คือวันนี้ก็คือพอแค่นี้ก่อนแล้วก็มาเจอเพื่อน เดี๋ยววันนี้ก็คือพอแค่นี้ก่อนนะทุกคนเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้
ร้อนมาก
น่าจะแบบได้ถ่ายอีกหลายวัน
โอ้มึงดองถือกระเป๋ากูอะ
ไปพี่
นี่ อะไรเนี่ย ประมวลกฎหมายเอ่ย ไอแพด เอ่ย
ทุกคนคือขอพักมาเมาส์ก่อนนะ รู้สึกว่าอ่านไปเยอะมากแล้วตอนนี้คือล้ามากๆแล้วอะก็คือจะเมาส์ว่าวันเนี้ยไปติวกับเพื่อนที่มอใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่าความรู้ตัวเองคือแบบ เนี่ยเศษเสี้ยวของเพื่อนอะคือน้อยมาก แล้วก็เลยแบบกลับมาอ่าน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 ตั้งแต่สองทุ่มใช่ป่ะแล้วก็จนถึงตอนเนี้ยมันก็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 คิดว่าได้เยอะอยู่นะแล้วก็ได้เยอะแบบได้ได้เยอะแบบหน่อยนึงอะ เข้าใจปะเออแต่ก็เดี๋ยวจะอ่านต่ออีกนิดนึงแล้วก็คืนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะทุกคน บาย รีวิวการอ่านหนังสือวันนี้หน่อย อันนี้คือหน้าคนแบบ
เออ หน้าคนไม่มีสติแล้วตอนนี้นะคะ
ทำไปนิดเดียว เหมือนนาน
อืม
อยากเห็นหน้าคนเครียดไหม
มึงจัด
เดี๋ยวเราแพนกล้องไป เครียดเนาะ
ที่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรนะคะเขาหัวเราะแต่น้ำตาไหล
เครียดต้องกินนะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ซึ่งตัวเลขว่ะ
นี่เครียดเนาะ <laughs> มือจุด Morning ค่ะทุกคนวันที่สามแล้วที่ถ่ายคลิปนะรู้สึกว่าคลิปนี้ยาวนานมากแล้วก็ อีกแค่หนึ่งวันเท่านั้นเราจะ เราจะไปสอบกันแล้วทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเอายังไงดีวะเนี่ยโอ๊ยมาตราก็ยังจำไม่ได้โจทย์ก็เพิ่งฝึกไปแบบข้อเดียวสองข้ออะไรประมาณนั้นอะแต่ก็วันนี้ก็แบบเออเนี่ยเตรียมโจทย์ไว้เว้ยแบบว่าจะต้องแบบทำให้แบบได้เยอะมากๆต้องได้แบบต้องได้แล้วแล้วก็มาตราก็ยังจำไม่หมดคือแบบแกฉันจะเอายังไงดีฉันแบบฉันจะตุยไหมฉันจะ โอ๊ยเอาเอายังไงก่อนคือแบบ เออเครียดนะเนี่ยเครียดเครียดจริง ทุกคนถ้าใครเครียดก็อย่าลืมหาอะไรกินนะแล้วก็อย่ากดดันตัวเองเยอะอืมอืมอย่ากดดันตัวเองอันนี้บอกตัวเองแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวอ่านหนังสือต่อก่อนนะ สนใจอ่านด้วยกันปะ วอนใครก็ได้ช่วยที <laughs> บาย ทุกคนคืนนี้เราจะแบกร่างไปติวที่คลับเฮาส์กับรุ่นพี่ แล้วเราก็มีสโลแกนกับตัวเองว่าติดโควิดดีกว่าติด F ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลับเฮาส์เลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ที่แห่งหนึ่งที่แบบ เจ้าของหอเราคือน่ารักมากดูดิมานั่งติวใช่ป้ะแล้วเขาก็มีอันนี้ให้ด้วยเว้ยนี่นี่แต่คือเราอยากกินช็อกโกแลตเว้ยแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าเขาแบบไม่มีให้แบบว่ามันหมดแล้วมันมีให้แต่ว่ามันหมดแล้วแต่ว่าถ้าถามว่าเราเราแบบทำโจทย์ใช่ป่ะแล้วเราทำได้ไหมมึงทำได้ไหม
โอ้เขาไม่ได้จ้าง ทำได้เก่งอยู่แล้ว
ทำบัตรได้ทำไปสามข้อก็คือทำบทถูก โอเค เดี๋ยวนั่งทำแล้วนะ
มีดาฟนี่
อพอลโลที่เป็นยานป่ะ
แล้วก็มีชื่อพีเนียส
ของ เพื่อนกำลังอิน
แต่เดี๋ยวจะเล่าไปเริ่มจากแรกเนี่ยนางเลโท เออเออไม่ใช่ไม่ใช่นางเลโทซุดซุดเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ไปทั่วอ่าคราวนี้ผู้หญิงไหนสวยอะไรอย่างเงี้ยก็จะตามไปไปทำเมียหมดอย่างเงี้ย ซึ่ง
เปิดมาที่ออยดิ
วิ่งหนีกันปุ๊บเงี้ยเจ้าพอลโลอะ
ขยันมากเลย เสร็จแล้ว
จริงจริง
เลิศอ่ะ
หนึ่งข้อ
ไอ้ ดาฟนี่ก็วิ่งหนีไปเรื่อยๆ
ไม่ทันหรอกสองชั่วโมงอ่ะนี่ข้อเดียวกูเฉลยกูชั่วโมงกว่า
จนกระทั่งคิวปิดแบบว่าอยากให้อพอลโล แบบไม่เอาคิวปิดไม่อยากแต่งงานไม่อยากทำอะไรเลย
ตอนนี้เรากำลังคิดกันว่า
พ่อก็เลยเสกมนตราให้
drop กันดีกว่า
ใช่ การ drop ไม่ใช่น่ากลัวทุกคน
ดาฟนี่กลายเป็นต้นไม้ ยิ่งเรียนเยอะยิ่งเก่ง
พอพอลโลก็แบบว่ามาเจอแล้วก็แบบว่ากอดกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยิ่งเราเรียนนิติกรรมซ้ำๆใช่ปะ ต้นไม้ต้นนั้นชื่อต้น
เราจะยิ่งเก่งมัน พอดีตอนขึ้นปีสี่เราก็ยังเรียนนิติกรรมอยู่เราก็จะเป็นคนที่ช่ำชองในสาขาวิชานี้สุดๆเพราะฉะนั้น
ต้นลอเรล อพอลโลก็เลยแบบว่า ไปเอา ใบไม้มาทำเป็นแบบว่ามงกุฎใส่ไว้ตลอดเวลา
drop ค่ะ ตัดสินใจแล้ว ไม่สอบ
อ่ะเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่า drop จริงหรือไม่
เข้าใจไหมพี่ ประวัติของอพอลโลประวัติของอพอลโลอุ้ย
มีใครอยากรู้คลิปต่อไปนะ รอดูเลยว่าเราจะ drop ไหม
drop แน่
แล้วมีเพื่อนร่วมการ drop แล้ว มึง drop จริงไหม ไม่จริงทำทรง
ไม่ให้สัญญา อย่าเพิ่งคิดจะ drop กันดีใจเย็น
เครียดอะทุกคนแบบ
ถามคน drop ก่อนไหมว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ดีเรื่องอะไรอ่ะ
แย่มาก
สี่
สีนั่นแหละเข้าไปเอา
ทุกคนตอนนี้คือเรามี
โลกเอ็นเค
เอทีเค
สมาชิกใหม่ค่ะ
เขาเข้าไปเอาเอทีเค
โลกกลมมากนะคะ
ทะแดงก็คือ
อยู่ตรง
ทำไมต้องมาเจอกันคะ
ตรง อี สองใช่ปะ
เพราะว่าเราศีลเสมอกันค่ะ
ตรงที่แบบรอบัสเอ้ยรอ
รอหน้าเอ็มอ่ะ
ขาดไอชิปค่ะไม่ยอมมา
รอหน้าเอ็ม
โอ้ ผมลิขิตขีดเขี่ยให้เดินค่ะ
ไม่เห็น
ค่ำคืนนี้ยาวไกล
แรงอ่ะ
แรงอ่ะ
ตูดออกแล้วนะ ตูดเองด้วยนะ
ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลทุกคน คือแบบทุกคนคือวางแบบเปิดประมงประมวลเรียบร้อยแล้ว จบคำที่ว่ากูมาทำอะไร
จะมาทำอะไร มันไม่รับเพื่อน
จริง
เออ มันน่าจะอาบน้ำเดี๋ยวเราจะตั้งใจอ่านจริงๆละ
ว่ามันตายแต่ถ้ามันมาดูโทรศัพท์มันจะเห็นว่าเพื่อนโทรมา
ทุกคนตอนนี้ก็คือเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนับจากนี้นะคะ เราจะสิ้นสุดการทำนิติกรรมไหม ไหมนะ เราจะต้องไปสอบในห้อง เราจะต้องแบกร่างไป แต่มันจะสิ้นสุดไหมนะ ฉันจะ F ไหมนะ หรือฉันจะ drop ไหมนะ อะไรนะเนี่ย ก็คือฉันจะบอกพวกแกว่า อย่าหาทำเด้อ อย่าคิดว่าการหนีวิทย์ หนีคณิต หนีอิงมาเพื่อจะมาเจอนิติ มันบ่ง่ายอย่างที่คิดเด้อ มันต้องจำเยอะนะ ถ้าไม่ได้มีใจรักในการอ่านหนังสือหนังสืออะไรเนี่ย ไม่ต้องมาทรมานตัวเอง แกดูสภาพฉันตอนนี้ แย่มาก แล้วก็คือเวลานอนก็คือตอนเนี้ยใช่ปะ ก็ฉันยังนอน ฉันยังคิดว่าฉันนอนเยอะอยู่ ฉันยังนอนตีสามครึ่ง ตื่นเก้าโมงครึ่ง ฉันก็คิดว่าแบบยังเป็นเวลาที่ไม่แย่ขนาดนั้น แต่ว่า ก็คือถ้าสมมติว่าฉันอะอ่านตั้งแต่เนิ่นๆใช่ไหม ถ้าฉันแบบ อ่านมาก่อนแล้วก็คงแบบจะเข้าใจจะดีกว่านี้ แต่ว่าฉันมัวไปทำอะไรอยู่ ฉันก็ฉันก็ไม่รู้ตัวเองว่าฉันเอาเวลาพวกนั้นไปไหนหมด เออ ก็คือ ถ้าใครชอบเนี่ยก็มาเรียนเลย มันแบบ มันก็ไม่ได้ยากหรอก ถ้าจำได้ ถ้าจำได้วินิจฉัยได้มันไม่ยาก แต่ว่าถ้าแบบ เอ้ย ตัวเองแบบไม่ได้แบบอยากอ่านหนังสือขนาดนั้น ไม่ได้แบบ จำเก่งอะไรขนาดนั้น ก็อย่าเอาตัวเองมาทรมานแบบฉันเนาะ อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวคิมจะไปอ่านต่อแล้วนะทุกคน เพราะว่า สารภาพว่าอ่านมาตรามากกว่า มากกว่าสิบ แต่ถามว่าจำได้ไหม ก็คือจำบ่ได้ จำบ่ได้เลยทั้งทั้งอ่านทั้งจำทั้งเขียนนะคือ <sighs> คือแบบ ตอนนี้ใช่ไหม ก็คือเข้าใจในแต่ละมาตรานะ แต่ว่าเขียนบทบัญญัติมันไม่ถูกค่ะทุกคน คือเศร้าอ่ะ พรุ่งนี้ฉันจะทำได้ไหมอ่ะ โอเค ถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะมี อี พี ซีรีส์ต่อไป โยโยโย พักสมองโดยการมาหาข้าวกินที่กาดกัน วันนี้ มีจุดมุ่งหมายว่าต้องได้มากะลองกลับบ้าน มะม่วงแบบน่ากิน
ที่เหลืออันนี้อยู่เนาะ
อันนู้น
ตอนนี้น่ากินไหม อันนั้นอันนั้น อันอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าสิบเก้าบาทค่ะเป็นเค้กค่ะ
อันนั้นล่ะคะ
อันนี้สี่สิบเก้าบาทค่ะเป็นชีสพายค่ะ อันนี้สามสิบห้าบาท
เดี๋ยวกูซื้ออันนั้น
เอมินเดา
รวม
เอาให้ด้วยอันนึง
ของอันนี้
เออ นี่ก็ได้
เท่าไหร่คะสี่สิบเก้าบาท
ทำไมเขาไม่ปิด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อะไร
เอารวมกันหรือแยกกันคะ
แยกก็รวมรวมก็ได้ค่ะ
ดูดีไหมวะ อันนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ อันนี้เอาเข้าไหม
เอาข้าวเหนียวด้วย
ไก่เอาเข้าไหม
วันสุดท้ายกับวันแรกไม่เหมือนกันเลย
สิ้นหวังมาก วันนี้ก็คือวันสุดท้ายสิ้นสุดการอ่านนิติกรรมแล้วเราก็มาสอบกันแล้วที่มอ เพื่อนคือเครียดมากไม่มีใครคุยกับฉันแล้ว
ไม่คือเหนื่อยเดินขึ้นเนิน
มีดอกซากุระด้วยแหละ เดี๋ยวจะแพนไปให้ดู เราจะชวนก่อนไหม
สรุปวิดดับ
เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ไปด้วยวิวซากุระนะ บ๊ายบาย เร็วบ๊ายบายหน่อย